หน้าตาเพิ่งตื่น ก็คือเดี๋ยววันนี้ตื่นมาเพื่อจะไปซื้อของแล้วก็ทำกับข้าวค่ะ เพราะว่าน้องบาซู <laughs> คนที่ตัดต่อรายการของเราตัดต่อรายการให้เราเนี่ยนะคะ น้องติดโควิด ดังนั้นเราจึงต้องส่งกำลังใจให้ซูด้วยการทำกับข้าวไปให้ซูกินค่ะ นี่วันนี้เป็นเมนูต้านโควิด ก็เดี๋ยวเราจะซื้อของมาทำเองแล้วหิ้วปิ่นโตไปแล้วสำหรับกินวันนี้ ก็มีของสดต่างๆที่นางอยากได้เพื่อให้นางเอาไปทำกับข้าวไว้กินเองประทังชีวิตนะคะ
ใช่
อันได้แก่อะไรมั่งวะ อกไก่
กะหล่ำปีสองหัว
กะหล่ำปีพริกแดง
แล้วก็มีใบเหลียงซึ่งใบเหลียงเนี่ยหายากมากนะ
ใบเหลียงเนี่ยกูเห็น list แล้วใบเหลียงก็คือกูกุ้มมากซู กูจะหาจากไหนกูต้องบินไปภูเก็ตหรือเปล่า หรือเราต้องไปภูเก็ตวะเก็ต
ช้าก่อนนะ งั้นเราสั่งให้มันไปดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
เป็นในส่วนของใบ
กระท่อมผักใส่
คิดไม่ทัน
ยังเช้าอยู่เนาะอืม
อ๋อมันมีใบกะเพราด้วยมีใบกะเพราด้วยเออ
เอาเออมันมีใบกะเพราด้วยใช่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 
อ่ะ ไปเหอะเดี๋ยวไปซื้อของให้คุณซูกันค่ะ แต่ตอนนี้ฝ่ายตัดต่อติดไปกี่คนละสามคนแล้วนะคะ เออเกินเกินครึ่งอะในขณะที่แผนกอื่นอะออกกองไม่หยุดทำงานออกข้างนอกไม่ไหว ยังไม่มีใครติด ยังไม่มีใครติดขอให้ไม่มีคนติดต่อไป ขอให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคน อกไก่เจ็ดค่ะ คุณพี่ทำไมหน้าคุ้นๆคะเหมือนเคยเจอกันมาก่อน พอเดินมาจากตรงนู้นแกล้งเขาทำไมก่อนตรงเนี้ย อะไรอ่ะ เธอกินอะไรดีแต่แซลมอนก็คือแบ่งได้ใช่ไหมคะ ตัดได้เนาะ แซลมอนไปเลยไหม นะโอเคเอาแซลมอนค่ะอุ้ยแยกเป็นชิ้นด้วยขอบคุณมากเลย สวยมาก สวยมากเวอร์ต้มยำไงต้มยำ ทำทำอะไรที่มันเสียของอ่ะฉันถนัด คุณมีนคุณมีนนี่ไม่ได้โฆษณานะปิดไว้ อาหารแมว มีนนางบอกว่ามันเลี้ยงปลาเอ้ยเลี้ยงปลาอะไรล่ะเลี้ยงแมวด้วยก็เลยซื้ออาหารแมวไปฝากแมวมาหน่อยโอ้ตายแล้ว วันนี้ก็จะมีต้มยำปลาแซลมอน เพราะว่าต้องกินวิตามินซีวิตามิน บี หก วิตามิน อี ก็คือว่าเป็นต้มยำปลาแซลมอนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบเปรี้ยวใช่ไหมมีมะนงมะนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนป่วยอะลิ้นต่อมรับรสเขาจะไม่ค่อยดีกินอะไรที่มันแบบแซ่บๆมันจะได้แบบ ตื่นฟื้นชีวิตขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นต้มยำปลาแซลมอน เป็นไง ได้วิตามินจากปลาแซลมอนด้วยนะ แล้วก็มีบรอกโคลีผัดไก่ค่ะ บรอกโคลีนี่เป็นแบบผัก superfood ก็คืออุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายเราต้องการ ซูกินให้หมดนะลูก ถ้าเททิ้งกูตีตีตีทำต้มยำใส่เครื่องเยอะๆเลย นึกถึงแม่ ช่วงกักตัว เวลากักตัวนะ ก็คือเมนูต้านโควิดกูต้องมาละ แม่ก็คือเสิร์ฟเมนูต้านโควิดไม่ไหว
ครั้งสุดท้ายที่ทำกับข้าวให้คนอื่นกิน ที่ไม่เอาถ่ายรายการเมื่อไหร่ครับ
คนอื่นกินเหรอ เป็นปีแล้ว
คนคนนั้นคือใครบอกได้ไหมครับ
แม่ ทำกินเองที่บ้านไง
อันนี้ที่ทำเนี่ยกะเอาเป็นข้าวกลางวันหรือข้าวเย็น
ไหนๆก็ทำให้ซูแล้วอ่ะเนาะ เราก็ต้องกินด้วยอะเนาะปิ่นโตน่ารักไหม แต่ต้องบอกซูว่า หายป่วยแล้วมาคืนกูด้วย เค็มไหมเค็มอยู่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ แดกได้ก็แดกเลย อันเนี้ยข้าวสวยงาม น้องซูต้องกินข้าวกล้องนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้วันพระ พระยังไม่ได้ฉันแบบนี้เลยนะซูมึงเนี่ยนะทำบุญมาดีเหลือเกิน ซูถ้าเกิดว่าอร่อยนะ ให้มาบอกว่ามันอร่อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าขี้แตกก็คือเงียบๆไว้ เสร็จเรียบร้อย เย้ ไปไปส่งปิ่นโตกันค่ะตอนนี้ก็มาถึงที่คอนโดของคุณบาซูเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาปิ่นโตขึ้นไปฝากไว้ที่หน้าห้องเขากัน
เราเอาเราไปวางทิ้งแล้วเราก็เอามาลงรอนรถแล้วก็โทรหามันแล้วกันเนาะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย
เพื่อความปลอดภัยของเรา
โอเคไป
เดี๋ยวก็น้องซูก็ด้วยความเกรงใจ เปิดประตูมารับพี่ซะหน่อย <laughs> ถีบ กูถีบนะ กูตี ไปไปค่ะ มึงดูเลขห้องมัน ปะทองด้วยเป็นไง
อืมเป็นไงมึง
โอ้โห ไม่มีอันตรายมาก้ำกายแน่นอนคุณซูอี มูเหรอเนี่ย
แปะทองก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม
เออ คุณบาซูอยู่ไหมคะ ไม่ต้องเปิดนะยี่สัตว์เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องเปิด มึงไม่ต้องเปิด มึงได้ยินไหมเนี่ย <laughs> มันได้ยินแล้ว เอาของวางไว้ที่หน้าห้องนะ มีปิ่นโตกับกับข้าวนะ เออ ถ่ายตรงตาแมว มันถ่ายตรงตาแมวด้วย <laughs> เห็นด้วยเหรอวะ เห็นด้วย เออดีว่ะ โอเค สู้ๆนะ หายไวๆ บายบาย เออ บายบาย ไป เสร็จสิ้นภารกิจ
เสร็จสิ้น ภารกิจ
เออ ตลกเหมือนกันนะ เอ็นดู
ก็ให้ทุกคน
เรียบร้อยก็
ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ
ขอให้ ใช่ ขอให้ทุกคนยังต้องดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆ แล้วกัน ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ใครที่เป็นอยู่แล้วได้ดูคลิปนี้ ก็ขอให้หายไวๆ ให้กำลังใจนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เป็นก็ขอให้แคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องบาซูกันด้วย ให้น้องหายไวๆค่ะ โอเค จบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย